ถึงเวลาลุยแล้ว
บอล
ไม่ว่าอะไร ไม่อะไรนะร้องไงนะพี่ ไม่ว่าอยู่ที่ใดก็คิดถึง
น้องตามมาหน่อยแกนะตาม
ไก่น้อยตามมาข้างหลังนี่ไก่น้อยมีแผน ทำอะไรก็คิดถึง
บอลตาย
เล่นเกมอยู่ก็คิดถึง
เบอร์สามเก็บหมดเนี่ย
ไม่ ไม่กระโดดแล้วยิงไม่ได้เลยกระโดด <laughs> ที่สุดหล่อ
เยี่ยมเลย
ไฟ
โอเคได้ไหม
ไฟเทอร์โบ ไฟเทอร์โบเพื่อนชื่อไฟเทอร์โบ เอา
เขาอยู่คันเทอร์โบเทอร์โบเหรอ
ไปได้ส่ง
เอาอักไปเล่นดีกว่า
พี่จะอยู่ข้างใน
ก็เมื่อคนอยู่คันเทอร์โบเหรอ FC เลย FC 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 ติดตามติดตาม
ไม่ได้อยู่ข้างนอกเพราะข้างนอกเนี่ย แรง มาก น้องเขาไม่หลอนมาหรอก นี่
อันนี้แคนเทอร์โบของแท้เหรอ
ใช่อยู่ค่ะ ไม่รู้อ่ะ
เราต้องตามแล้วตามผู้เก่งกาจไป
น่าจะใช่
เพราะเราคือไก่น้อยมิมิ <laughs> อ้า ตกใจเจ้าพี่ เดี๋ยวเก็บให้
ผมไม่ได้คิวนั้นอ่ะ
เดี๋ยวผมไปเอา
เยี่ยมเลย
ผมไปเอา
ใครไม่รู้รักผมยิงไป100กว่า สองเม็ดเดียวมันจะ100กว่า
เหรอ
ขอโทษที่ AFK
ใคร AFK
มันอยู่ตรงพี
เดี๋ยวผมขึ้นไปดูก่อน ผมระวังข้างล่างให้แล้ว ไม่ต้องกลัว <laughs> ระวังข้างล่าง แล้วเขาก็กระโดดลงมา เขาเหลือกี่คนสองคนเหรอ
โอ้เพื่อนรักอีกแล้วโอ้ my god
ทีมเดียวกันไม่รัดหรอก โอ้ยนี่เขาอยู่ตรงนี้ เขาอยู่ตรงนี้ จ้าเอ๋
นะ
ไก่น้อยเก็บเอง
ไม่เป็นไรเพื่อน เอาแค่ชนะก็พอ
เอาปืนเอาปืน
ของอยู่นี่
ไก่น้อยซื้อปืนยอดฮิต
อยากได้
มีคนจะซื้อซองให้ไหม
หน่อย
เนี่ยไก่
ซื้อซองไหมไม่มีเหรียญ
ไม่มีเงิน
เพื่อนเราเปนาย
ชนะ
ของอยู่นี่
เปเพื่อนไปแล้วเมื่อกี้ เปไฟเทอร์โบไปแล้ว
เอาแช่ไว้ก่อน
เปหมายถึงอะไรรู้ไหม
ไม่ไม่กินไม่กิน แตก
พีขึ้นไป ยิงปูอยู่
ยังไม่กิน
โอ้ยพีคุยอะ
ดาว ช่วยด้วย
เอ้า โอ้ยเพื่อนฉันกดอะไรของฉันเนี่ย
ขอบคุณนะ
เพื่อนไปไหนเพื่อนไปไหน อยู่ไหนอะพี่มุก
ขอบคุณนะ
ยิงให้หมด
มันคือตัวตึงทนาย
ตัวตึงสไนด์ ไก่น้อย ไก่น้อยไม่รู้นะว่าเขาอยู่ตรงนี้ นี่สไนด์เล่นไหมพี่พี
เยี่ยมเลย ตึงจ้า
โหเจอมือทนายเนี่ย
ของอยู่นี่
เขาน่าจะมาทางขวาแน่นอน
แล้วด่านนี้
ด่านนี้เหรอ
ไปตรงนั้น
ตินตินมาช่วยไว้ทัน
เฮ้ยอีกดาวเดียวอีกดาวเดียวจ้า เดี๋ยวจะแตก